สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวย
กับเราทั้งสองคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โบสุรีรัตน์จุนทองแท้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พลอยพัฒน์สอนและอำนวยค่ะ
อยากสวยมากเลย เจอกันกี่ที
มารายงานตัว
รายงานกันทุกวันเลย
ว่าไม่สวยสักทีไม่ใช่ใกล้แล้วขยับ
อืม คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อน แน่นอนเลยนะคะ ก็อย่างวันนี้
ยังไงล่ะวันนี้
เห็นความสวยน้องไหม
ไม่เห็นเลยนะตั้งแต่เกิดมา
เจ๊ <laughs> ตั้งแต่เกิดด้วย
<laughs>
จะบอกว่าก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอกันทุกๆวัน
อะไร
ดูเราไป
ดูเธอไปแล้วยังไง
สาระความรู้ก็แน่นเอียดกันทุกเทปทุกวันเลยเออ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ อย่างวันนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีสาระมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับใครที่บอกว่าอยู่บนรถนานๆน่ากลัวจะกลัวหล่อนนะ
อ่ะทำไมเจ๊
นี่
<laughs> ค่ะ
ก็คนที่อยู่รถบนรถนานๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่บนรถเมล์เอ่ยหรือว่ารถส่วนตัวเอ่ยนะคะ
อืม อืม
มันจะมีโรคที่ตามมา
ค่ะ อ้าวจริงเหรอ
เกา
อืม
ไม่ใช่ นะคะ
ทำไมนั้นมันไก่กินไก่มากเป็นเกาอ่ะทำไมเจ๊
นะคะ มันจะมีโรคที่ตามมานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราเลยหยิบยกนะคะ ในส่วนของโรคสำหรับใครที่บอกว่าอยู่บนรถนานๆเนี่ยมาถึง6โรคเลย
อืม ห
มาฝากูกันเลยนะคะ คุณผู้ชมรับไปด้วย
อ่ะคุณผู้ชมบอกว่าพักค่ะ
นะ
เออทำไมคะ
นี่เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่โรคแรกเลยดีกว่านะคะข้อแรกเลยค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าโรคหลับในนะคะ หรือว่าตาเมื่อยล้านั่นเองค่ะ อาการที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีอาการที่แบบหาวถี่ๆนะคะสมองเนี่ยเริ่มไม่รับรู้
อืม
เริ่มไม่แบบ ไม่สั่งการที่จะขับรถไม่มีสมาธิแต่อย่างใดนะคะ และเรื่องบางเรื่องนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนั้นน่ะที่เข้ามาเราก็จะไม่มีสติสั่งงานไม่มีสมาธินะคะ
อืม
เขาเรียกว่าหลับใน
หลับใน
นั่นแหละบางทีอ่ะบางคนตาอาจจะแบบว่าสว่างอยู่ตาอาจจะเปิดแต่ว่าข้างในเราอาจจะหลับไปแล้ว
อืม
ตรงนี้มันจะมีอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะกับคนที่หลับใน
อืม
เคยหลับบ้างหรือเปล่า
อืม ไม่
หลับตลอดเลยแอบ
<laughs> ไม่ได้
เจ้านายหลับตลอด
ไม่ได้หลับในหลับเลยหลับไปเลย นี่เจ๊มีวิธีช่วยนะยาบ้าไงอืม
ใช่ โมคะไม่ดีนะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ อ๋อคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวช่วย
ไม่ใช
อ๋ออ่ะ
่โอ้โหนี่เป็นทางออกที่ไม่เลิศเลย
อ๋อไม่เลิศใช่ค่ะ
อันนี้
อะไรคะ
หาเครื่องดื่มนะคะ กาแฟอะไรนี้ก็สามารถช่วยได้ถ้าง่วงมากๆนะคะคุณผู้ชม
ค่ะอืมได้อยู่ ค่ะ
ต่อมาค่ะเขาบอกว่าดังนั้นนะคะ ในการแก้ไขน้องบู
อ่านยังไง
มันไม่ใช่ทางผิดๆแบบรอน
ยังไง
เขาบอกว่าหากรู้สึกง่วงนะคะ
อืม
ง่วงนอนจริงๆควรแวะปั๊มแล้วก็พัก
อืม
นอนสักแบบ15นาทีหรือ20นาทีมันจะสามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็สังเกตอาการหาวทีๆของเราเนี่ยว่ามันเขายังชั่วขึ้นบ้างหรือยัง
ค่ะ
ในกรณีที่ต้องขับรถทางไกลนะคะ
อ่า
ควรหาเพื่อนร่วมทางไว้สักคนหนึ่งค่ะ แล้วบอกเขาไว้ตรงๆว่าเรา
ค่ะ หาข้างทางได้ไหมเพื่อนข้างทางเอามาด้วย
ได้นะ
จอดรับใช่ไหม
ก็นอนด้วยกันเลยก็ดีเลิศ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
นะคะ แล้วก็บอกว่าถามเขาว่าเนี่ย ขับรถได้ไหมช่วยขับหน่อยได้ไหมเพื่อความปลอดภัยทั้งสองคนอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ก็ผลัดกันขับก็ได้อย่างนี้ต่อมาค่ะอีกโรคนึงนะคะอันนี้สำคัญมากๆใครที่บอกว่าเจอแบบปัญหาในเรื่องของรถติดบ่อยๆนะคะก็ต้องเป็นโรคนี้กันอย่างแน่นอนค่ะกับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองสาวๆเป็นบ่อย
อ่าได้ก็ช่วยกันไป ค่ะ ค่ะ โอ้เคย ขนาดแบบว่าเราไปนั่งแท็กซี่ไงจำได้ไหมวันนั้นที่เราจะไป
จำไม่ได้เลยเราเคยได้ด้วยกันหรือ
อืม เอารถจอดไว้บ้านไม่เอาไปคนคุณพ่อบอกว่าให้คนขับรถล้างรถไปอะไรอย่างนี้แล้ว
เออค่ะ ยังไงแล้วขับแท็กนั่งแท็กซี่
นั่งแท็กซี่กันไปอาจจะไปเจ็ดคนคันเดียว
นั่งแท็กซี่ทำไมมีต้องหลายประตูล่ะบู
เออเจ๊ <laughs> วันนั้นอันนั้นอีกวันนึงเข้าใจผิดเออแล้วเรา
อ๋ออีกวันหนึ่งยังไง
จำได้ที่เราไปสวนรถไฟกันแล้วคุณน้องก็ปวดมากเลยก็เลยต้องแบบ
เออ เออบอกให้แท็กซี่หยุดปุ๊บเลย
เลี้ยวปั๊มนบัดนาวเออสุดยอดมาก
พี่แท็กซี่ถ้าเจอพี่แท็กซี่ที่แบบน่ารักก็แบบเขาก็หยุดให้อะไรอย่างนี้
อืม ก็ยังดีแต่ว่าเราไปกับเพื่อนไงเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวแต่ถ้าไปคนเดียวเนี่ยไหนจะกระเป๋านู่นนี่นั่นอีกหลายสิ่งอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อมาเขาบอกว่าสาเหตุนะคะเกิดจากการอั้นปัสสาวะนานๆค่ะ
ค่ะ
ในการขับรถนะคะเพราะต้องเผชิญกับในเรื่องของปัญหาอย่างที่เราบอกไป
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของรถติดนะคะระหว่างเดินทางหรือไม่ก็ปั๊มน้ำมันข้างทางเนี่ยไม่มีเอาซะเลยเออจริงๆนะบางปั๊มนี่ก็แบบว่า
เออ ทรมานจริงๆ
บางปั๊มเราเคยเข้าเราก็แบบว่าห้องน้ำไม่สะอาดเราก็ไม่อยากเข้าอีกอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นสตรี
ค่ะ อืม ใช่
เราก็ไม่ชอบเช็ดด้วย
ไม่แต่ ปกติเราก็ขุดหลุมอยู่แล้วจะไม่สะอาดอะไร
ใช่เพราะปกติก็พกกับมะพร้าวตลอดแต่ว่าวันนั้นลืมอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่าโดยผู้ป่วยนะคะจะมีอาการปัสสาวะขัดค่ะเหมือนปัสสาวะไม่สุดนั่นเองค่ะและปวดมากค่ะซึ่งแนวทางในการรักษานะคะก็คือการทานยาค่ะและก็ดื่มน้ำมากๆนะคะก็จะสามารถช่วยได้ค่ะเมื่อปวดปัสสาวะนะคะห้ามอั้นปัสสาวะเป็นเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ชมให้หาวิธีนะคะในเรื่องของการปัสสาวะให้เร็วที่สุดถ้าอยู่บนรถเขาจะมีเหมือนในส่วนของแบบ
ค่ะ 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 อืมจริง คอมฟอร์ตด้วย
นะคะในส่วนของการแบบว่าปัสสาวะบนรถด้วยนะคะและก็ถ้ามีอาการรู้สึกว่าปวดหน่วงๆนะคะต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพื่อล้างนะคะปัสสาวะที่อักเสบออกมาค่ะอีกอย่างค่ะถ้าหากสามารถย้ายที่อยู่ได้นะคะให้ใกล้ที่ทำงานนะคะเพื่อเลี่ยงในเรื่องของปัญหารถติดก็จะสามารถเป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะกล้ามเนื้อคออักเสบ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขับรถนานๆนี้ไง
ทำไมอ๋อเราเก่งไงเนาะ
ใช่เขาบอกว่าสาเหตุของโรคนี้นะคะเกิดจากการที่ต้องนั่งท่าเดิมนานๆค่ะน้องบูเป็นระยะเวลาเป็นแบบนานๆแล้วก็เป็นประจำเป็นทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นลิซี่ตามมาด้วยเนี่ยนั่งนาน
ใช่ดูเดี๋ยวดูนะว่า6โรคนี้จะมีลิซี่หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าโดยผู้ป่วยนะคะจะเริ่มมีอาการปวดทั้งบ่านะคะทั้งสองด้าน
ๆอ่า ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นจะปวดคอมากค่ะปวดร้าวนะคะไปถึงบ่าค่ะแขนและมีอาการชามือนะคะชาตามเท้านะคะปวดจนไม่สามารถหันคอได้เลยสำหรับใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะในการรักษาค่ะคุณหมอนะคะจะให้ยาคลายกล้ามเนื้อมาและในช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งขับรถหรือว่าหลีกเลี่ยงนะคะในเรื่องของการขับรถค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าเวลารถติดเนี้ยเราสามารถใช้เวลาในส่วนเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์ได้โดยการเอ็กซ์ไซส์ร่างกายของเราไงอาจจะแบบออกกำลังกายหรือว่าแบบหมุนตัวอะไรอย่างงี้นิดนึง
ค่ะ อืม อืม อ่า เปิดประตูลงมาเลยได้ไหม อืม
เปิดประตูทำไมเราลูกเคารพธงชาติเหรอลูก
<laughs> เปิดประตูลงมาเอ็กซ์ไซส์อะไรอย่างงี้มันเยอะไปใช่ไหม
เออ ใช่นะคะหรือไม่นะคะก็หาเวลาขยับเคลื่อนไหวตัวเองเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ อืม
3-4 นาทีก็จะสามารถช่วยได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะโรคต่อไปเลยโรคนี้นะคะระบบการย่อยอาหารและระบบการขับถ่ายผิดปกติมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับการขับรถนะคะเขาบอกว่าคนที่ขับรถอยู่ตลอดเวลานะคะเช่นขับรถแท็กซี่มักเจอปัญหานี้นะคะเพราะเนื่องจากเราเนี่ยต้องหาผู้โดยสารอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เออ นั่งนานไงเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้การทานอาหารไม่เป็นเวลานั่นเองค่ะเวลาเข้าห้องน้ำนะคะก็ไม่สามารถทำได้หรือว่า
อืม
สถานการณ์มันทำให้เราแบบว่าไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้ตรงเวลาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีอาการท้องผูกท้องเฟ้อขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเนี่ยระบบขับถ่ายที่มันผิดปกติค่ะ
อืม อืม ค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารหลายๆอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็มีส่วน
ไม่ค่อยได้รับประทานไงอย่างเช่นผักต่างๆผลไม้ต่างๆก็ไม่ค่อยได้รับประทานสำหรับผู้ที่จะประกอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ธุรธุรกับอาชีพการขับรถแท็กซี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
เออ ใช่แล้ว
เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ว่าทำให้สุขภาพตัวเองย่ำแย่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องใช้รถนะคะเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลมักจะประสบปัญหาหลายอย่างค่ะเช่นหมอนรองกระดูกเสื่อมอันนี้ก็เป็นนะคะหลายคนเยอะมากเลยเป็นไหม
ค่ะ เออ ใช่แล้ว อืม ไม่เป็นนะ
อันนี้คอหักเลยไม่ใช่หมอนรองกระดูกเสื่อมอย่างเดียว
หมุนได้ 24 องศานะเธอ
เออ 360 องศาเลยไหมเออนั่นเองนะคะรวมทั้งคนนะคะที่ชอบ
เอ้ย 360 เออเลิศนะ ตอนคืนถอดหัวด้วย หาอะไรกินหิว
อ๋อ วันนั้นเจออยู่น้องเอาผ้าอ้อมไปตาก
อ่ะ บ้าจะเห็นหล่อนมีนี่นะ หล่อนมีกระด้ง
เลิกแล้วกินยาพาราหายแล้ว
อ๋อ <laughs> โอ้แต่แล้วหายด้วยฉันจะได้ไม่ต้องถอดหัวแล้วฉันกินยาพาราได้
เออ ช่วยได้
เออ
ช่วยการแก้ปวดได
อ่ะต่อมา
้ปวดตับ อ่ะต่อมานะคะรวมไปถึงหลายๆคนนะคะที่ยกของหนักค่ะแล้วก็
ค่ะ
ที่แบบว่าใช้ไหล่ค่อนข้างแบกหนักๆอย่างนี้นะคะหรือว่าเอียงตัวผิดปกตินอนท่าผิดปกติเนี่ยนะคะนอนท่าที่ผิดไปอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
เคยมีเพื่อนที่ออฟฟิศอยู่นอนผิดท่า
อืม ยังไงล่ะ
แล้วเข้าใจว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจเพราะว่าเจ็บประมาณเจ็บตรงหัวใจเจ็บหน้าอกทีก็บอกว่า
เจ็บแล้วออกเจ็บแล้ว เขาไปหาคุณหมอ
เข้าใจเป็นโรคหัวใจแล้วหาว่าคุณหมอตรวจไม่ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยฉันน่ะจะเป็นหัวใจอ่ะอะไรอย่างนี้คุณหมอบอกว่า
เออ เออ ปรากฏว่าทานยาคลายกล้ามเนื้อไปเม็ดเดียวหายเลยหายสนิทเลย
หายเลย <laughs> อายมากเลย
เออ นะคะรายการอะไรก็ไม่รู้ว่าเออ
ไม่ อ่า
ที่บอกว่าคนดูศูนย์วิว
ดีไม่ไปวีนกัน
<laughs> อย่าไปมองอย่าไปมอง
พอเสียงตบมือนะก็ส่ง SMS ไปได้
หนึ่ง SMS
เก๋ๆรวมไปถึงนี้นะคะอย่างที่ได้บอกไปนะคะการเอียงตัวที่ผิดปกตินะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บนะคะทำให้เป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือว่าอักเสบนั่นเองค่ะ
อ่ะยังไงต่อ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเริ่มแรกนะคะจะมีอาการปวดค่อนข้างตรงหลังนิดนึงนะแต่ว่าจะปวดเล็กน้อยก่อนยังไม่ได้ปวดลามเซี่ยวยาวเลยขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเริ่มมีอาการปวดมากขึ้นนะคะและลามขึ้นมาถึงบริเวณไหล่ทั้งสองข้าง
อืม อือหือ
นั่นเองค่ะแล้วก็เวลายืนนะคะมักจะมีอาการเหน็บชา ชาๆอยู่ตามบริเวณหมอนรองกระดูกนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในบางรายนะคะอาจจะมีอาการแบบเอวคดร่วมด้วย หรือว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะบอกว่าหลังค่อมด้วยนะเพราะว่าปวดเลยพยุงตัวเองไม่ไหวก็เลยแบบว่า
ค่ะ อืม อืม
แบบหลังงออยู่ตลอดเวลาเสียบุคลิกภาพด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แนวโน้มในการรักษานะคะ อาการต่างๆคือไปทำไคโรพลาสติกนั่นเองค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ได้จัดกระดูกนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นค่อนข้างแบบว่าเรียวงามสวยงามแล้วมันจะดีขึ้นค่ะแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
สามารถ exercise activity ต่างๆทำได้ปกติเลยเขาว่าอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
หลายคนนี่เลยนะคะ ใช้วิธีการออกกำลังกายโดยการตีเทนนิสแบบเบาๆ จะช่วยในเรื่องของโรคหมอนรองกระดูกได้
อืม หล่อนก็ตีนี่
ตีแต่ว่าทุกวันนี้เป็นหมดทุกโรคเลย
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เพราะว่าหล่อนห่างหายจากการตีเทนนิสไป
8 ปี
อืม
ตีเมื่อสมัยตอนนั้นอายุ 18 8ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
อืมตอนนี้ล่ะตอนนี้ไม้เทนนิสกลายเป็นไม้ปิงปอง
36
เออก็เลิศเลิศ
แล้ว ไม้ตียุง
อ๋อ ก็เป๊ะอยู่ เออ
นั่นเองนะคะ
อ่ะ
รวมไปถึงนี้เลยค่ะ การทำกายภาพบำบัดนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์ขออภัยค่ะ วันละ 3 ครั้งนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ
ค่ะ
หรือวิธีการนอนคว่ำค่ะ ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกนะคะ
อืม
คุณหมอแนะนำให้นอนคว่ำก่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ใช้ศอกทั้งสองข้างนะคะ ตั้งฉากกับพื้นค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ดู
นอนความอืม
นั่นเองนะคะแล้วก็ให้ปลายเท้าเนี่ยนะคะ จิกเป็นมุมฉากค่ะ
อย่าทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคิดว่า planking
ยิ่งกว่าแพงกิ้ง เออ
นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ยกตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ
ให้แขว่งท้องให้แกว่งขานะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะประมาณ
อ่าฮะ
1-10 นะคะทำอย่างนี้ไปเลยค่ะ 10 ครั้งนับ
อืม
10 วินาทีก็ปล่อย 1 ครั้ง 10 วินาทีก็ปล่อย 1 ครั้ง อย่างนี้นะคะ
อืม
ก็จะช่วยได้นะคะ ในเรื่องของการบำบัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะ พังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือเอาหลายคนยังไงขับรถไง
อุ้ยน่ากลัว ค่ะ
บางทีนะคะ พังผืดมันอาจจะเป็นกับผู้ที่เล่นเกมนานๆ นู่นนี่นั่นคอมพิวเตอร์นานๆด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุค่ะ เกิดจากเลือดนะคะ ไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนบริเวณข้อมือไม่ทั่วถึง
ค่ะ
นั่นเองค่ะ เพราะว่าจะต้องแบบว่าอย่างที่ได้บอกคนขับรถเนี่ยก็ต้องขับพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงข้อมือไม่ทั่วถึงนั่นเอง
อืม อืมเลี่ยนเป็นยังไงบอก
เลี่ยนก็เกิดจากการรับประทานอาหารที่แบบว่าเยอะๆทำไมเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ หล่อนก็ตอบฉันเนาะเออเลิศจริง
เขาจะบอกว่าความรู้เยอะจริงๆอะไรอย่างนี้
ๆเอออ่ะ
นั่นเองนะคะ อีกทั้งสาเหตุนะคะ อย่างที่ได้บอกไปหลายอย่างมากเลย
ค่ะยังไงอีก
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นคอมพิวเตอร์ การเล่นเกมบีบีนะ
อืม อืม
มีส่วนนะ บางคนนะ
ด้วยเหรอ
นอนเล่น โอ้โห เจ๊กลางค่ำกลางคืนนี่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
หล่อนหมายถึงตัวเองหรือเปล่า
ไม่คุยกับเจ๊อยู่ไงวันนั้นอะตี
อ๋อ
5 ก็ยังไม่นอนคุยเมาท์มอยเรื่องผู้ชายอยู่อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่าใช่แล้วมีทั้งหมด88คนก็เลยต้องคุยนานหน่อยคืนยันเช้า
อ่ะว่ากันไปคุณผู้ชมเชื่อด้วย
อืม ค่ะ
เรื่องจริงก็เชื่อกันได้นั่นเอง
ใช่ ก็ใช่ค่ะ88คนเอง
ดังนั้นนะคะจะเริ่มมีการปวดบริเวณข้อมือค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
คุณหมอจะทำการรักษานะคะ โดยการทำกายภาพบำบัดนั่นเองค่ะ วันละ 4 ครั้งค่ะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน โอ้โห 4 เวลาหลังอาหารเลยนั่นเองนะหรือว่า
อืม
4 กิจวัตรประจำวันเลยนั่นเองนะคะ เพื่อให้เลือดนี่นะคะค่อนข้างสูบฉีดได้มากยิ่งขึ้นค่ะหากมีการดูแลตัวเองนะคะโดยการลดภาวะเสี่ยงค่ะอย่างเช่นที่ได้บอกไปนะคะการขับรถนะคะถ้าเกิดก็อาจจะผ่อนคลายอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าถ้ารถติดค่ะอาจจะวางพวงมาลัยแป๊บหนึ่งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีการนี่เลยทำอย่างนี้บิดข้อมืออะไรก็ว่ากันไปใช่
อืม ใช่เคลื่อนไหวร่างกายสักนิดนึงนะคะก็สามารถช่วยได้
ช่วยได้
<laughs> ช่วยได้
<laughs> น่ารักอะ แต่ว่าคนที่ว่าภาวะเสี่ยงในเรื่องของการเล่นคอมพิวเตอร์นี่ก็ยากง่ายมากเลยก็คือพักบ้าง
เออ
การเล่นคอมพิวเตอร์ไม่ได้เล่นกัน
บีบีหล่อนก็ขายทิ้งได้นะจริง
ใช่ไหมไม่ ทั่วนี้ก็ขายแล้วไม่มีตังค์กิน <laughs> เราใช้แรงงานอ่ะไม่จ่ายตังค์
ๆเออ อ้า
เก๋ๆ
แรง
นั่นเองนะคะแล้วก็เขาบอกว่า หรือบางทีนะคะอาจจะยกของแล้ววิธีการยกของอ่ะให้นั่งลงถ้าเกิดว่าคนที่ปวดข้อมือแล้วใช่ไหมแต่ว่าหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำงานหนักไม่ได้ก็ให้นั่งลงนะคะแล้วก็ใช้ ข้อมือเนี่ยยกแต่ว่าปกติเราจะต้องแบบว่าหลายคนก้มไงก้มยกแต่ว่าเขาให้นั่งยองๆนะคะแล้วค่อยยกจะช่วยคลี่คลายอาการของการเจ็บมือได้นั่นเองค่ะ
อืม อืม โอ้โหและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ6โรคนะคะที่จะตามมาสำหรับใครที่บอกว่าขับรถนานๆเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีวิธีการแก้แล้วนะคะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเนาะในช่วงของการรถติดนะคะหรือว่าต่างๆนานาเนี่ยเอามาแบบเอ็กซ์ไซส์ร่างกายของเราสักนิดนึงก็จะสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับสาวๆใครที่บอกว่าอยากรักสวยรักงามนะคะเรามีมาร์คตัวใหม่มานะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของอาวิยองนั่นเองแต่ว่าจะเป็นอะไรต้องติดตามค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แน่นอน ค่ะ เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายนะ ค่ะ อ่า ค่ะ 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 สำหรับช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ค่ะ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าช่วงนี้จะนำเสนอมาร์คพิเศษของอาวิยองเลยเหรอเจ
ใช่แล้วค่ะมาร์กตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ
๊ อืม
เรามาบอกชื่อของเขากันนิดนึงกับ Advanced Brightening Bio นั่นเองค่ะของอาวิยองนั่นเองนะคะกับสาวโบดีเจโบนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่ามาร์กตัวนี้ตอบสนองกับสาวๆอย่างไรบ้างค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เราจะมาทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่จาก อาวิยองกันค่ะ นั่นคือ อาวิยอง Dermaceutical EX Advanced Brightening Bio Cellulose Mask ค่ะ เขาบอกว่าให้สัมผัสเนียนแน่นชุ่มชื่น กระจ่างใสได้ทันทีนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อมาสก์พิเศษด้วย Bio Cellulose Technologies เป็นมาสก์ในรูปแบบใหม่ เนื้อเจลมีความยืดหยุ่น และยึดเกาะผิวได้แนบสนิทกว่า จึงมีประสิทธิภาพนำส่งสารบำรุงเหนือกว่า tissue mask ทั่วไปค่ะ ใครที่เคยใช้ tissue mask นะคะ จะรู้เลยว่ามันไม่แนบสนิทกับผิวหน้าทำให้สารบำรุงเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปสู่ผิวหน้าได้ค่ะ และสารบำรุงเนี่ย Concentrate Hydroluminous Complex สารจากพืชพันธุ์ธรรมชาติจากสาหร่ายทะเลที่มีประสิทธิภาพ ช่วยปรับสภาพผิวให้สว่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ อ่อนโยนกับผิวแม้ผิวที่บอบบางค่ะ ดีเลยนะคะ อย่างเราออกแดดบ่อย ผิวก็คล้ำเสียอ่อนแอที่ตามมาเนี่ยก็คือจุดด่างดำนั่นเองค่ะ สารอีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า silk protein ทำหน้าที่เสมือนสารให้ความชุ่มชื่นในผิวตามธรรมชาติ ที่ไม่เพียงแต่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวในทันที แต่ยังสามารถล็อกความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ยาวนานยิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกถึงผิวที่อิ่มน้ำเนียนแน่น โดยไม่ทิ้งความเหนอะหนะผิวพร้อมรับการบำรุงเต็มที่ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ฟิง โบสุรัตนาวีเองค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องมาพิสูจน์กันแล้วว่าของเขาดีจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าผิวหน้าของโบเองเนี่ยก็ต้องการความชุ่มชื่น กระชับ แล้วก็ fresh เหมือนกันนะคะ ก็นะคะด้วยวัยเองด้วยไลฟ์สไตล์ของเราที่เราชอบออกแดดนะคะ ไปทะเลไปตีกอล์ฟหรือว่าการทำงานที่ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลา หรือแม้แต่การเป็นดีเจที่อยู่ในห้องแอร์ทุกอย่างนี้ทำให้เราสูญเสียความชุ่มชื่นจากผิวไปแน่นอนนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันไป step by step เลยค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ นั่นคือ 5 day intensive program นะคะ ใช้เวลาแค่ 5 วันไม่ต้องรอนานค่ะ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 แจ่มเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ แกะมาสก์ออกจากซอง นี่เลย นี่ เสร็จแล้วก็แกะกระดาษออกทั้งสองข้างนะคะ นี่ ข้างแรก อ๋อ เราจะได้สัมผัสกับเนื้อเจลนะคะ ที่เป็น Bio Cellulose Mask นี่แหละ มันจะนุ่มๆ แล้วก็ลื่นๆ จับให้ดีนะ นี่ แน่ เราก็จะได้มาสแบบนี้ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ทาบมาสลงไปที่ใบหน้า แบบนี้ เริ่มต้นจากหน้าผากด้านบนก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา ใช้ปลายนิ้วไล่ลงมา แล้วก็ดึงให้ตึงด้วยนะคะ ไล่ลงมาที่จมูก นี่ ที่แก้ม ให้ตึงแล้วก็มาที่ปาก ที่คาง ก็ดึงให้ตึงนะคะ นี่ น่าจะมีขนาดแค่ไหนก็ใช้ได้เพราะว่า มีที่เหลือเฟือเลย ใช้นิ้วมือเกลี่ยให้ แนบสนิทกับทุกอนูของใบหน้าเลย นี่ ตึงตึง อ๋อรู้สึกชุ่มชื่นแล้วก็ผ่อนคลาย สบาย ส่วนช่วงของตรงตานี้นะคะเราจะเหลือเอาไว้ใช่ไหม นี่แปะไว้แบบนี้ก็ได้ หรือว่า เราจะปิดขึ้นไป แล้วก็พักผ่อนไปเลย ปิดตาไปเลยก็ได้เช่นกันแต่เราไม่ปิด เราอยากทำอย่างอื่น พอแนบทั่วใบหน้าแล้ว รู้สึกพูดมาก แล้วก็ แกะออกมาก็ได้ แล้วก็เอามาสก์ที่ตาเนี่ย และขั้นตอนที่ 3 ทิ้งไว้ 10-15 นาทีก่อนที่จะลอกมาสก์ออกนะคะ
Okay, it's okay. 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 달콤한 초콜릿처럼 부드러운 아이스크림처럼 Want you, I like you. 네 맘이 나를 녹여 baby 거짓말처럼 시작된 너와 나 Can't stop 이런 내 맘 나도 몰라요.
เมื่อครบ 15 นาทีนะคะ ก็ลอกออก สดชื่นผ่อนคลายมาก เสร็จแล้วก็ใช้ปลายนิ้วมือนี่แหละค่ะ ตบกระตุ้นให้สารบำรุงซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็บำรุงในขั้นตอนต่อไปได้ สรุปว่าผ่านค่ะ
โอ้โหเลิศมากๆเด้งเลยนะ
อืม ใช่ไหม มีการแบบว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยอย่างนี้นะคะแต่ว่าเพียงระยะเวลาสั้นๆ10-15 นาทีนะคะหน้าของเราก็จะสดใสขาวเปล่งปลั่งแล้วก็เปล่งเป็นประกายมีออร่าได้
ค่ะ อืม เออเคล็ดลับของดาราหลายคนที่เขาทำกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะแล้วน้องบูคะหลังจากที่ทำหน้าไปแล้ว
ค่ะ อืม
เรายังมีเวลาเหลือ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะทำผมกันไหมสำหรับพี่งี้เลยคลิปนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าได้แบบไอเดียจากพี่โบ
อุ้ยอยากมาก อืม
โบวี่นั่นเองนะคะเพราะว่าเขาติด
ค่ะ
hairpiece น้องบู
อ๋อผมปลอม
ใช่จากร้านของเขาเองนะคะกับ
ค่ะ
The Hair Shop นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมีวิธีนะคะในส่วนของการติด hairpiece นะคะของสาวโบวี่นะคะมาฝากคุณผู้ชมกันจะน่าสนใจอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยไหม
ค่ะ ไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โบวี่ก็อยู่ที่ร้าน The Hair Shop สยามซอย2นะคะ เป็นร้านขาย hair piece ของโบวี่เองค่ะ วันนี้นะคะโบวี่จะมาสาธิตวิธีการติด hair piece ผมแท้ค่ะ ซึ่งผมแท้นี้นะคะ เป็นผมที่นักแสดงไว้ใช้เวลาถ่ายละครค่ะ เพราะว่ามันสามารถไดได้ม้วนได้เซ็ตทรงได้โดนความร้อนได้ค่ะ มันจะทนนะคะ ก็ hair piece นะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาติดแล้วก็ใช้แป๊กแป๊กอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อติด เข้าไปกับโคนผมของเรานะคะ เป็นการเติมให้หนาต่อให้ยาวได้ด้วยค่ะ อ่ะ วันนี้โบจะติด2ชิ้นนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ แล้วก็ แต่งผมเราอย่างนี้ก่อน เราใช้นิ้วโป้งนะคะ กรีดผมเราขึ้นมา ให้มันได้เป็นลายเส้นค่อนข้างตรงหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ใช้แป๊กนี่แหละค่ะ ติดเข้าไปเลย อันนี้จะมีปลั๊ก4ตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
ปูใช่ไหมปูขึ้นได้นิดนึงครับ
นี่ค่ะ อันนี้คือชิ้นที่1นะคะ แต่ว่าชิ้นที่1แต่ติดชิ้นเดียวเนี่ย อาจจะยังไม่พอกับผมโบนะคะ เพราะว่าผมโบสั้นนะคะ เพราะฉะนั้น โบต้องใช้อีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อย เราก็เปิดแป๊กไว้ก่อนทั้งหมดนะคะ เหมือนอย่างเมื่อกี้นี้ แล้วก็แบ่งผมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ เป็นชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งแบ่งเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดแบ็คลงไปเหมือนเดิมค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยจะใหญ่นะคะ มันจะแบบครอบรอบหัวเลยค่ะ สังเกตว่าสองสีนี้เนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะคะ เพราะว่า โบอยากให้มันใส่แล้วแบบสีมันสลับไปสลับมาค่ะ มันจะได้แซมดูมีวอลลุ่ม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือติด2ชิ้นนะคะ ก็จะได้แบบเป็นการเติมผมให้ยาวขึ้นนะคะ แบบสบายๆ แต่ว่าถ้าเวลาทำงานนะคะโบก็จะติดให้หนากว่านี้เพื่อแบบให้เวลาไปออกอีเวนต์หรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบดูแบบผมหนาดูโดดเด่นนิดนึง เวลาแบบผมหนาๆมี volume มันจะโดดเด่นค่ะ ก็จะติดชิ้นด้านข้างเข้าไปด้วย แต่ชิ้นด้านข้างเนี่ย โบเลือกเป็นอีกสีหนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นสีที่สว่างกว่าสีโบอีกเพื่อติดเป็นไฮไลท์ค่ะ ด้านข้างก็จะติดง่ายมากเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็เปิดผมในชั้นที่สูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ไม่ให้แบบสูงจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวผมจริงของเรามันจะ ปิดตัว hairpiece ไม่มิดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สังเกตว่า หลุดติดใหม่ สังเกตว่าติดเข้าไปแล้วผมจะดูแบบเต็มขึ้นเลยค่ะ แล้วก็อีกชิ้นนึงก็อีกฝั่งนึงนะคะ ก็กรีดผมเล่าออกมานี่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดลงไป นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผมก็จะแบบดูเต็มขึ้นนะ แล้วก็มีสลับสีกันนะคะ เพื่อให้ดูแบบ มีอะไรมากขึ้น <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเลิศมากๆสำหรับคนที่เบื่อทรงผมได้เหมือนเจ๊ผมสั้นไง
อืม ใช่ก็ว่าจะแบบว่าไปหาซื้อนะเพราะว่า
อืม
hairpiece มันเป็นผมแท้ด้วยอ่ะแล้วก็มาติดแล้วมันดูเนียนเนาะแล้วดูให้
อืม แล้วง่ายมาก
ใช่แล้วดูแบบว่าผมแบบมี volume แบบดูน่าสัมผัสอย่างนี้เนาะ
อืม ที่สำคัญนะไม่ต้องไปต่อด้วยเจ๊แบบถ้าเกิดว่าเบื่อก็เอาออกไปผมสั้นเหมือนเดิ่มแต่ถ้าเกิดวันไหนอยากจะยาวเก๋ๆก็ติดได้เลยเออเลิศมากค่ะ
อืม ใช่ ใช อืม และที่สำคัญนะคะน้องบูมีหลากหลายสีสันนะคะให้เลือกและเป็นผมแท้สามารถโลหรือว่าแบบว่า
อืม ค่ะ หนีบตรงอะไรได้หมดเลย
ม้วน ได้สามารถทำได้หมดเลยนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับออกธุรกิจของดาราสาวโบวี่นั่นเองนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
The Hair Shop นั่นเองค่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้สิเจ
ยังไงล่ะทีเนี้ย
น่าเสียดายมากเลยอ่ะ
เสียดายยังไง
เวลาของรายการเราหมดลงแล้วอ่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม เพราะสามารถดูรายการเรานะคะ ย้อนหลังได้ค่ะ ตาม www.intv.co.th นั่นเองค่ะ
หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ search คำว่าผู้หญิงอยากสวยค่ะที่ YouTube ก็จะขึ้นมาเลยนะคะหน้าเราสองคนค่ะ
สวยเป๊ะเวอร์ แต่คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่บอกว่ามีข้อติเตียนนะคะในรายการของเราค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอยากให้รายการเพิ่มอะไรนะคะ สามารถส่ง SMS นะคะ มาบอกกันได้ที่เบอร์อะไรคะน้องโบ
ค่ะ 4123301 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอย้ำอีกทีได้ไหม
อืม
4123301 ค่ะ ก็ส่งกันเข้ามาเลยนั่นเองนะคะ
โปรโมทกันสุดฤทธิ์นะคะ1 วิ1 ข้อความ
ช่วยบริจาคน้ำท่วมด้วย
เอ้ยไม่ใช่
เกี่ยวไหม
น้องโบอย่า
ค่ะ
อ่ะนะคะ
อ่าค่ะ
วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการของเราแล้วจริงๆค่ะ ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ